สวัสดีครับ พบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ก็คดีของคุณศรีสุวรรณ จรรยาคนพิษณุโลก ก็ยังไม่จบนะครับ ก็มีเรื่องนี้หลายต่อหลายวันด้วยกันเลย ทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นวิสัยของสังคมไทย สังคมแห่งการซ้ำเติมนะครับผม คุณศรีสุวรรณก็โดนหนัก โดนรุม โดนด้อยค่า โดนต่อว่า โดน เยาะเย้ยถากถาง สะบั้นหันแหลกเลยทีเดียวครับผม ตอนนี้เขาก็เป็นผู้ ต้องหา นะ ก็ประกันตัวไปสู้คดีในชั้นศาล คดีนี้นะครับถ้าเกิดคุณศรีสุวรรณตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าว ตบทรัพย์จริงๆแล้วถ้าอธิบดีกรมการข้าวคอร์รัปชันจริงๆมันก็จะเหมือนโจรตบทรัพย์โจร แต่อธิบดีกรมการข้าวเป็นคนดี ไม่มียุ่งเกี่ยว กับการคอร์รัปชันตัวเองบริสุทธิ์ผุดพอง มันก็เป็นการที่โจรตบทรัพย์คนดี นะ แล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่างบประมาณของกรมการข้าว 4,000 กว่าล้านเองนะ มันก็เป็นงบทั่วไป ไอ้กรมอื่นนะมันเยอะกว่านี้เยอะ อันนี้ก็แค่กรมการข้าวไงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดูแล คิดค้น พันธุ์ใหม่ๆอะไรทำนองนี้ก็อยู่ในกรมนี้แหละครับแล้วเขาก็มีความ ช่ำชองความ ชำนาญการเพราะเขาเป็นผู้อำนวยการ ในเกี่ยวกับ การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวมาก่อน อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะถ้าคนไม่ทำนาจะไม่รู้หรอกครับ ว่าศูนย์วิจัยต่างๆในเรื่องข้าวเนี่ยเขาแบบระดมสมองระดมนักวิทยาศาสตร์นะด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยนะที่อยู่ ทำงานเรื่องนี้ นะแล้วมันก็เป็นงานใหญ่จริงเขาถึงตั้งให้เป็นกรมการข้าวนะ เป็นกรมเลยทีเดียวนะ แล้วยังไงอ่ะ ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าคุณศรีสุวรรณซึ่งเป็น ซูเปอร์ฮีโร่สื่อมวลชนยกย่องสรรเสริญมีเรื่องอะไรมีเหตุการณ์อะไรก็จะไปสัมภาษณ์ ให้ความสำคัญมากๆโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักรายการดังๆรายการใหญ่ๆ แต่ พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ยังไม่รู้ว่าผิดจริงผิดปลอมก็ไปรุมกระทืบรุมซ้ำเติมรุมขยี้เขาไม่เหลือชิ้นดีเลยถ้าเกิดว่าคุณศรีสุวรรณไม่ผิดนะ ถ้าเกิดศาลยกฟ้องนะ ใครจะรับผิดชอบครับ ผมถามหน่อย นะครับผมโดยเฉพาะผู้ชำนาญการต่างๆคนที่อยู่ในวงการยุติธรรม คนที่เป็นนักวิชาการ คนที่เป็นนักกฎหมาย ก็จะไม่วิเคราะห์กันว่าคุณศรีสุวรรณนี่จบชีวิตแน่ไม่รอดแน่ เป็นการอวยคนที่ทำตำรวจที่ทำบอกว่าเป็นตำรวจน้ำดี ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นตำรวจน้ำดีเฉพาะไม่กี่คนที่ทำคดีของคุณศรีสุวรรณจรรยาและตำรวจทั่วประเทศเป็นตำรวจน้ำเลวกันเสียหรือยังไงตำรวจก็ต้องเป็นน้ำดีหมดทั้งประเทศสิวะมันจะเป็นน้ำเลวได้ยังไงวะ โอเค เขาจะว่ากันไปละกัน แต่มีคนหนึ่งที่ผมต้องชื่นชมนะครับไม่ใช่คนหนึ่งหลายคน คนแรกก็คือแพรรี่ครับมหาไพวันแพรรี่มีปากมีเสียงกับคุณศรีสุวรรณ เยอะมากแล้วก็แรงด้วย เพราะว่าคุณศรีสุวรรณนี่จ้องเล่นงานแพรรี่ตั้งแต่เป็นมหาไพวันนั่นนะ ยื่นนู่นนี่ยื่นนี่จนถึงมาเป็นแพรรี่ปัจจุบันก็ยังโดนคุณศรีสุวรรณเล่นงานนะครับ คุณแพรรี่เขาก็เฉยๆนะเขาก็ไม่ได้ซ้ำเติมนะ ก็มีกระแนะกระแหนนิดๆหน่อยๆผมถือว่า โอเคนี่แหละ มันต้องอย่างนี้สิแพรรี่นะอีกคนหนึ่งครับคุณชัชชาติ ผู้ว่ากทม ก็โดนเล่นงานตั้งแต่มีป้ายมีอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วคุณชัชชาติก็บอกว่าก็โดนร้องเรียนบ่อยแต่คุณศรีสุวรรณก็ไม่เคยมาเรียกเงินเรื่องทอง เขาเลยนะ นี่ครับคนเป็นผู้ใหญ่ คนที่มีมาตรฐานที่สูง เอาจริงๆเขาจะไม่ซ้ำเติมใครครับ ส่วนคนอื่นก็โอ้โหแหลกเรือนกันไปเลย แหลกไม่มีชิ้นดี กันไปเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำไปได้คนเรานะครับพวกเราทุกคนนะ ที่เป็นชื่อเสียงโด่งดัง จะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นเน็ตไอดอลจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง จะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าพลาดนะครับ ถ้าพลาดเมื่อไหร่ โดนเล่นงานอย่างหนัก แฟนคลับของคุณศรีสุวรรณที่ อยู่ในช่องเขาเป็นล้านคนนะยังไม่เห็นมีใครออกมาปกป้องเขาเลย ไม่มีเลย ไม่มีสักคน แล้วคดีนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นคดีรุนแรงไหมมันจะต้องเอาไปประหารชีวิตเลยหรือเปล่า นะ ผมก็ไม่มีความรู้หรอกนะ เรื่องกฎหมายอ่ะผมจะรู้เรื่องศาลเตี้ย ก็มาดูซิว่าไอ้ข้อหาเนี่ยมันเป็นข้อหาอะไรวะตบทรัพย์นี่ตบทรัพย์นี่มันอะไรวะผมไม่เข้าใจ ตบทรัพย์มันคืออะไรอ่ะ มันมีไหมมันมีข้อหาตบทรัพย์มันมีแต่ลักทรัพย์ คงไม่ใช่ลักทรัพย์หรอกมั้ง ลักทรัพย์ก็จำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาท ไม่น่าจะลักทรัพย์ถ้าเกิดโทษจะหนักขึ้นก็ไปลักทรัพย์ในยามวิกาลนะ หนักขึ้น แล้วมันอะไรวิ่งราวทรัพย์กรณีนี้ใช่ไหมไม่น่านะวิ่งราวทรัพย์คือเอาทรัพย์ซึ่งหน้าลักทรัพย์คือ เอาข้างหลังอ่ะเขาไม่อยู่ไปลักไอ้นี่วิ่งราวทรัพย์ ก็จำคุกไม่เกิน5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทถ้าหนักขึ้นก็คือ ไปวิ่งราวตอนกลางคืนหรือว่าเป็นอันตรายต่อ ผู้ที่เราวิ่งราวอ่ะ เสียชีวิตหรืออะไรทำนองนี้ไปกระชากสร้อยแล้วก็ คอขาดอะไรทำนองนี้นะ ชิงทรัพย์ ชิงทรัพย์ไม่ได้วิ่งราวชิงทรัพย์คือทำร้าย แล้วก็เอาทรัพย์มานั่นคือชิงทรัพย์ ก็จำคุก5 ถึง 10 ปีปรับ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับปล้นทรัพย์ ไอ้ชิงทรัพย์นี่ ใช้มือ ไม่มีแต่ปล้นทรัพย์3 คนร่วมกัน ชิงทรัพย์คนเดียวไว้3 คนร่วมกันเป็นปล้นทรัพย์ ต้องมีอาวุธหรือเปล่าวะปล้นทรัพย์เนี่ย เขาไม่ได้บอกเว้ย คือ3 คน ก็เป็นปล้นทรัพย์ละจำคุก10 ถึง 15 ปี ปรับ 200,000 ถึง 300,000 บาทหนักขึ้น ก็แบบว่า พกพาอาวุธอะไรทำนองนี้นะหนักขึ้นกรรโชกทรัพย์เอ้ยอันนี้ถือว่ากรรโชกทรัพย์นะว่าตบทรัพย์เนี่ยคือขู่เอาทรัพย์ หากจะยกตัวอย่างให้เห็นได้อย่างชัดเจนคงต้องยกตัวอย่างกรณีที่พบเห็นได้บ่อยคือการที่ รุ่น ที่บังคับเอาเงินจากรุ่นน้องรุ่นพี่ที่บังคับเอาเงินจากรุ่นน้องหรือเรียกกันว่าแก๊ง ดาวไถ พวก เก็บ ดาวไถมักจะบังคับขู่เข็นให้รุ่นน้องเอาเงินหรือสิ่งของมาให้ ถ้าไม่เอามาให้ก็จะถูกข่มขู่ถูกทำร้าย ทำให้เรื่อง ต้องทำตามที่แก๊งบังคับหรือแก๊งดาวไถใช่เปล่าวะนี่กรรโชกทรัพย์หรือเปล่าวะ นะ อันนี้ก็จำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท โทษหนักขึ้นก็คือขู่ฆ่าอะไรทำนองนี้ก็จะเป็นจำคุก6 เดือนถึง7 ปีและปรับ 100,000 ถึง 10,000 ถึง 140,000 บาท อ้าว แล้วไงต่อ ยักยอกทรัพย์ยักยอกก็แอบเอา นะ จำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ยักยอกทรัพย์แล้วมีอะไรกัน รับของโจรอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้รับของโจร ไม่ต้องไปพูดถึง แล้วอะไรกัน หมดยัง รีดเอาทรัพย์ ไม่ให้เอาจะแฉเอาเลยอันนี้แหละใช่เลยอุตส่าห์อ่านตั้งแต่ต้นมาอ่านอันนี้อันเดียวจบเลยว่ะ ความผิดฐานเรียกเอาทรัพย์ มาตรา338เป็นการขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับและเมื่อเปิดเผยแล้วก็ไม่คำนึงว่าจะเสียหาย ต่ออะไร ความผิดฐานรีดเอาทรัพย์มีองค์ประกอบความผิดเหมือนกับความผิดฐาน กรรโชกทรัพย์ทุกประการ แตกต่างกันเพียงในความผิด ฐานรีดเอาทรัพย์เป็นการขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับ ไม่ได้เป็นการขู่เข็นในเรื่องทั่วไป ใช่เลยอันนี้ใช่เลย นะ ใช่เลย จำคุก1 ถึง 10 ปี ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาท อันนั้นแหละ ทำให้เสียทรัพย์อันนั้นไม่ใช่ละเอาเนี่ย รีดเอาทรัพย์ นะครับผมถ้าเกิดคุณศรีสุวรรณและพรรคพวก ผิดจริง ก็ต้องจำพวก1 ถึง 10 ปีจำคุกนะ แล้วก็ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทโอ้โห10 ปีเลยนะครับไม่ได้ธรรมดาเลยนะเดียวเดียวนะคุณศรีสุวรรณจรรยา ขอบคุณคุณศรีสุวรรณนะครับที่ทำให้ผมได้รู้กฎหมายเพิ่มขึ้น อีกนะครับแล้วก็เอามาถ่ายทอด ให้พวกเราได้รู้กฎหมายเพิ่มขึ้น นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปรีดเอาทรัพย์ใครนะอันนี้เขาไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินนะ ไปรีดเอาทรัพย์ใคร10,000ก็เหมือนกัน แต่100,000ก็เหมือนกันอันนี้1,500,000 บาท นะครับผม อ้าว แล้วไงต่อ ก็ไม่ยังไงล่ะครับก็ต้องดูกันซิว่า ศาลท่านจะตัดสินยังไงตอนนี้ก็ มันต้องศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็รวมแล้วก็น่าจะ3 ปี แต่ช่วงระหว่าง3 ปีเนี่ยคุณศรีสุวรรณก็ประกาศว่าจะเคลื่อนไหวต่อ และคงจะแรงขึ้นกว่าเดิม แน่นอนมันมีเวลาอีก เยอะนะครับผมและเขาก็ปฏิเสธ เขาว่าโดนรังแกโดนกลั่นแกล้ง ทนายเขาบอกว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะเอาเงินไปแขวนไว้หน้าประตูมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งอะไรมากกว่านะครับผมอ้าว นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับผมก็ คงจะไม่ไปซ้ำเติมคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับ คงไม่แล้วนะ เพราะว่าก็มีคน ซ้ำเติมกันเยอะละ นะ ก็ในฐานะที่ เป็นคนพิษณุโลก นะก็ให้กำลังใจ ละกันถ้าผิดก็ขอให้ติดคุกนะครับถ้าเกิดไม่ผิดก็ขอให้รอด จากคุก นะครับผม มาซื้อหนังสือผมหน่อยนะครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้เล่มละ290 บาท รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับองค์เทพเจ้าทั้งหลาย คาถาบูชา การบนบานศาลกล่าว การขอขมาอยู่ในเล่มนี้ นะครับผม ถ้าเรามีศรัทธาในสิ่งหนึ่งสิ่งใดมันก็ทำให้จิตใจเราเข้มแข็งจิตใจเราแข็งแกร่ง เราก็จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้เราก็จะไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ สำเร็จง่ายขึ้นนะครับผม290 บาทครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ พระนางพญาสยามครับ มีคนถามว่าผู้ชายบูชาได้ไหมได้ครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงบูชาได้ทั้งนั้นนะครับเพื่อเสริมบารมี เมื่อเรามีบารมีนะครับ แล้วเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงาน มันก็จะตามมานะ บูชาไปครับ290 บาทปลุกเสก3วาระ วาระแรกวัดราชบูรณะวาระที่2วัดนางพญาวาระที่3วัดราชมณฑปครับผมเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยมีน้ำหอมสายมูเตลูย่อมมนตามีกระถางกันตัดซึ่งสวยงามมากๆมีของกินเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับผม สุดท้ายอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าเวลาดูหนังดูละครดูข่าวแล้วก็ย้อนมาดูตัวเอง นะถ้าเรา มีจิตใจที่บริสุทธิ์ นะไม่โลภมากไม่เห็นแก่เงิน ไม่ ทุ่มเททำทุกอย่าง เพื่อให้ได้เงิน มาเยอะๆแม้จะผิดก็ตาม ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ทองแท้ ไม่กลัวไฟ นะ จะบอกให้ลุยไปเลยครับอะไรเกิดก็ให้แม่งเกิดไปนะ อย่าไปสนใจใครจะด่าใครจะว่าก็ช่างแม่งมัน มันอยู่ที่ตัวเรารู้ว่าเรากำลัง ทำอะไรอยู่ นะครับผมขอให้ท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้